Six seven eight ท่าแรกที่เราจะทำคือเราจะแขนตึงข้างหลังพอแขนตึงข้างหลังเราจะมุดหัวลง one และเริ่มที่ and one two three four ทีนี้ตอนที่เราทำสามารถเลือกได้สองทางเลือกคือทำอยู่กับที่หรือเราจะเป็น and one two three four แล้วค่อยๆขึ้นก็คือการที่เราค่อยๆไถเท้าไปข้างหลัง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 แล้วมันจะเริ่มเป็น and one two three four หลังจากนั้นพอจบเซตนี้ and five six up and up and double ทวนอีกรอบหนึ่ง five six seven go and one two three four five and six and เข้าเข้า double double พอเราจบเซตนี้แล้วเซตต่อไปเราจะหมุนมือเป็นสองทีสวิงจากทางซ้ายมาก่อน one two สองรอบ one นะ one and two แล้วให้ล็อก shoulder ข้างบนแน่นๆ five six and one two หลังจากนั้นเราเก็บแขนลงจากที่ต้นขาได้เลย แล้วหมุนหัวจากฝั่งซ้าย วนขึ้นไป three and four and ให้เป็นอย่างนี้ให้เป็น three and four and ดังนั้นถ้ามารวมกันเซตแรกจะเป็นอย่างนี้ five six seven go one two three four five and six and seven and eight ขึ้น one two หมุน three four หลังจากที่เราจบท่านี้ มีทางเลือกให้อีกสองทางเลือกอีกแล้ว ถ้าจริงๆ original เป็นย่ำย่ำขึ้นย่ำย่ำขึ้น โดยที่แขนเราจะขึ้นข้างบน แล้วเอาแขนลงตอนที่ขาขึ้น สามารถทำได้อีกแบบหนึ่งคือขึ้นมาแล้วค่อยขึ้น หายใจขึ้นแล้วนำจังหวะไป five six seven go one two three four five six หรือเราจะหลอกเป็น one two three four five six ก็ได้เหมือนกัน เข้าเซตแรกทวนอีกรอบหนึ่ง five six seven go One, two, three, four, five, six, seven, eight, and one, two, three, four วน five, six หมุน seven หมุน eight ขึ้น one, two, three, four. Next ต่อไปจบเซตนี้แล้ว three, four เปลี่ยนขาให้เป็นดึงเข้า five ขาจะเตะเหมือนเตะฝุ่นขึ้นมา five and six งอหัวเข่าแล้วดึงแขนมา five, six and ถ้าเราใช้ตัวได้อีกเทคนิคหนึ่งยืดตัวเข้าไปด้วย five and six and ให้ใช้เทคนิค wave ได้ หรือดึง up tag ขึ้น tag ขึ้นได้เป็น five and six and หลังจากนั้นให้แขนขึ้นเป็น wave seven eight จบฝั่งนี้ ขาเราจะทำเป็น step and one step and one ดังนั้นแขนพอเราจบท่านี้ one, two, up, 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 up รอบหนึ่งนะ หลังจากที่เราจบท่อนนี้ one, two, three, four, five and six and a seven and a eight ทวนตั้งแต่แรกรอบหนึ่ง five, six, seven, go. One, two, three, four, five, six, seven, eight เข้า one, two, three, four วน five, six หมุน seven หมุน eight ขึ้น one, two, three, four, five and six and seven and eight หันหน้าด้วยนะทุกครั้งที่เราจบยกแขนเซตใหญ่ที่สองเมื่อเราจบฝั่งนี้ปึ้งปึ๊บเราจะหันหน้า and one one จะหมุนเอวแต่เป็น one ขวาหลังซ้าย แล้วให้ลูบสะโพก one and ทีนี้เราลูบผมจากหูฝั่งขวามาฝั่งซ้ายลูบลงมานะ เปลี่ยนหูฝั่งขวา มาหูฝั่งซ้ายลงมาแล้วรวบลงยาว five, six, seven, eight ตั้งแต่ที่ and one and two and นั่งลงนะ ทีนี้เทคนิคท่านี้เวลาที่เรานั่งลง ให้ยืดตัวขึ้น เก็บสะโพกเข้า เท้าเขย่งปลายเท้านิดหนึ่ง and หัวเข่ายืดออกไปเปิดขึ้นนะ เข้าใหม่ที่ one เซตสอง and ขึ้นที่ one, two and three. Next ต่อไปจะเป็นท่ายากให้เอามือขวาวางรอไว้ ขาขวายืดขึ้นมาข้างหน้า แขนพร้อมกันแขนซ้ายจับหูขวาลูบลงไป หลังจากนั้นเราจะเอามือเก็บขาด้วยนะ นอนไว้อย่างนี้ up ทีนี้มี2 choice ให้เหมือนเดิม เราจะยกแค่สะโพกขึ้นอย่างนี้ก็ได้เป็น one, two and three and four หรือเราจะขึ้นเป็น up ขึ้น one, two, three, four and ก็ได้ท่าที่ยากที่สุดของเราก็คือตอนที่ยกสะโพก ตอนที่เราเวลายกสะโพกเราจะขึ้นเป็น ขึ้นเป็นข้างบนก่อน ไปข้างหน้า one เก็บ two ตรงกลาง three แล้วค่อยขึ้น four one two three one two three one two three ให้ชินก่อนนะ พอเราชินท่านี้ปุ๊บ เราค่อยยกหัวเข่าขึ้นได้เลย Eight one two three four five six seven eight and one two three four ห้าห้า up and up one and two three up ห้า and ห้า and seven and eight เข้าที่ one and ลุก two and ลง three four and ขึ้นห้า five and six and ขึ้นมาให้เราฝึกแค่เสร็จเราให้ฝึกแค่อันนี้ก่อน จากเข่าตรงกางขาแฟนขาขึ้นกาง and เก็บขาเราลุกขึ้นแค่นี้ and อ่ะ one two three and four ถ้าท่านี้ได้แล้วให้ต่อจากท่านี้เลย ที่เรายกสะโพกขึ้นเมื่อกี้เป็น one and two and ยกตัวขึ้นมาเองขวามือตัวเองแล้วเอาศอกซ้ายวางปุ๊บขาเข้า quad เลย ขาซ้ายงอขาขวาตึง หลังจากนั้นแฟน up ขึ้น one ขาที่สอง two เก็บเข่าขวาเข่าซ้ายตรงไว้ แล้วก็แทบเพื่อดึงตัวขึ้น three ขึ้นมาปุ๊บ เซตต่อไปเลยเก็บ and one and two and five and ลงเพื่อแฟนขา one two three ขึ้น four ขึ้น five six and เก็บเปิดขา อย่าลืมนะ อันนี้พอเราจบเสร็จแล้วให้งอขาเข้ามา เปิดกางขาเป็นท่านี้เหมือนท่าผีเสื้อ เก็บขาขวาเข้ามาให้ลุกขึ้นได้ แล้วลุกขึ้นเป็นท่านี้ เข่าตึง ถ้าใครไม่ flexible พอให้จับที่เข่าแล้วลูดขึ้นได้เลย จังหวะนี้เลย ทวนตั้งแต่เซตแรกรอบหนึ่ง five six seven go one two three four five and six seven eight เข้า one two three four five six หมุน seven หมุน eight ขึ้น one ก็ two three ก็ four five and six and seven and eight and one two three four and five six and seven and เอาขึ้นมา ถีบขึ้น บน ข้าง เก็บ หัน and โดด ขึ้น เข้าท่อนฮุกแล้ว your best your best แค่นี้เลย ไม่มีอะไรเลยก็คือแค่ชี้ไปข้างหน้า แล้วก็แผดสองมือ ชี้ไปข้างหน้าก้าวขาซ้ายแผดสองมือแค่นี้ นี่ก็คือเราจบเซตสองแรกของเรา ทีนี้ไปเซตต่อไป เซตต่อไปจะง่ายแล้วพอเราได้เซตหนึ่งและเซตสองเข้ามา เซตต่อไปจบเอาไว้ปุ๊บ เราจะก้าวขาซ้ายออกไป พร้อมกับแขนยืดขึ้นแบบนี้ แขนซ้ายแปะหูอีกแล้ว แขนขวากางออก one and two and เหมือนกันเลย one and two and กำมือปุ๊บ ก้าวขาซ้ายแล้วเตะซ้ายขึ้นมา three four ท่าเก่าเลยนะ เหมือนท่าเก่าเลยอ่ะทวนอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ your best start ไปต่อ one and two and three four ท่าต่อไปเราแค่สไลด์ขาก้าวขวาไปแค่นี้ แล้วเปิดแขนซ้ายฮู้แค่เท่านี้เอง แล้วเราจบท่านี้ up and up เปิดขึ้นมา แล้วเราจะทำดอกขาสองครั้งเป็น one and two อันแรกขึ้นเล็ก one and two ขึ้นใหญ่นะ แล้วมือทำเป็น one and two แล้วมันจะเป็น one and two ถ้าใครสามารถใช้ตัวได้ด้วยให้ก็ one and two and เป็น one and two and ทวนเซตนี้อีกรอบหนึ่งหลังจากที่เราขึ้นมาเซตที่ 3 จบ your best start your best start ขึ้น one and two ต่อ three four slide five and up หลังจากนั้นเราเก็บเข้ามา center ไปเซตต่อไปแล้วนะ เก็บเข้ามา center ถ้าใครยังหมุนหัวไม่ชิน ถ้ามันจะเป็นหมุนหัวมันจะเป็นขวาลง แล้วตีซ้ายต่อ ทีนี้ถ้าเกิดใครมีเรดาร์ข้างบนหัวจะง่ายเลยนะ one two and ถ้าหัวให้ชัดนะ หัวแทงลง แทงลงเป็นลูกหันเอา one อะ two นะ ทีนี้ถ้าเกิดใครไม่ถนัดให้ใช้ลักไก่ได้เป็นท่านี้ one two and three ขึ้นได้เลย เราไม่ต้องใช้หัวเยอะเหมือนท่าแรกที่เราทำสามารถเป็น one แล้วหันหน้าไปด้วย one and two ลง three ขึ้น four ต่อด้วยท่าง่ายๆเลยคือเราย่อขา five six เรายกก้นขึ้นแค่สองจังหวะ five six จะจบแล้ว and เอามือไว้ข้างบนข้างบนอกก้าวขาขวาซ้าย แล้วก็ขวาซ้ายเหมือนเดิมท่านี้ง่ายมาก เราจะเป็นลูกเล่นแค่ย่ำเล็ก one and two and three and four and รอบหนึ่ง five six seven eight one two three four แล้วจบแล้วเหลือท่าสุดท้าย ท่าสุดท้ายก็คือท่าเก่าของเราเลย แต่เราเปลี่ยนฝั่งเป็นขวา and ซ้าย ขวา and ซ้ายครั้งที่เราย่ำเป็นซ้าย and ขวา ซ้าย and ขวา ครั้งนี้เราย่ำเปลี่ยนแค่นั้นเอง ขวา and ซ้าย ขวา and ซ้าย มาทวนรอบหนึ่งเซตที่เท่าไหร่ เซตสุดท้าย เซตที่ 3 ของเราที่เราขึ้นมาเอา your best start your best start one and two and three and four five and six and ท่านะ seven One two ลง three four five six seven eight one two three four แค่นี้เลยดังนั้น